ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ Expecto Patronum สวัสดีครับพบกับผมนายโฟคนดีคนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหม้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Potter House นะฮะ ใครที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่าจะรู้จักแยกนี้กันดีเพราะคือ Potter House บ้านหม้อนั่นเองทำไมวันนี้ต้องมา Potter House บ้านหม้อดินแดนแห่งเวทมนต์เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างไปสู่มักเกิลอย่างเราได้ยินมาว่ามีสุดยอดหมูกรอบอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากๆแบบว่าเป็นหมูกรอบที่ในชีวิตนี้ต้องมาทานก่อนตายเขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราจะพาไปชิมกันโอเคพร้อมแล้วไปกันเลย ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าร้านอยู่ตรงไหนร้านนี้อยู่ที่บ้านหม้อนะครับถ้าจากแยกบ้านหม้อเดินมานิดเดียวเองไม่ไกลแล้วร้านเนี้ยผมจะบอกชื่อไว้ก่อนเลยว่าชื่อร้านรสทิพย์ยอดผักบ้านหม้อเขาเป็นร้านที่ขายราดหน้าแต่ว่าเขามีทีเด็ดไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหมูกรอบนี่ร้านจะอยู่ตรงนี้นะฮะรสทิพย์ยอดผักมาหาไม่ยากตรงแยกบ้านหม้อและหาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าที่นี่เขามีอะไรเด็ดบ้างนะครับโอเคไป เดี๋ยวเราจะให้ไปคุยกับเจ้าของร้านนิดนึงเผื่อเจ้าของร้านเฮียแกอยากจะฝากเชิญชวนใครมาร้านนี้นะฮะ เฮียสวัสดีครับก็ฝากร้านนิดนึงอ่ะเฮีย
ครับ ได้อ่าผมเฮียสันบ้านหม้อนะครับ เจ้าของร้านรสทิพย์ยอดผักบ้านหม้อขายข้าวหมูแดงขายข้าวหมูกรอบขายก๋วยเตี๋ยวราดหน้าข้าวผัดผัดซีอิ๊ว ถ้า ทุกคนที่แวะมาผ่านบ้านหม้อยินดีบริการนะฮะเดี๋ยวผมเฮียสันบ้านหม้อจะดูแลให้อย่างดี
เปิดเปิดมากี่ปีให้เฮีย
ผมที่ร้านนี้เปิดมาทั้งหมด เก้าสิบแปด ปีแล้วครับ
แหมเก้าแปด
ยินดีบริการนะครับ เดี๋ยวเฮียจะดูแลให้เต็มที่เลยขอเชิญลูกค้าทุกคนนะครับ
อ่า
ถ้ามีอะไรบกพร่อง รับคำติชมตลอดนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่าคราวนี้เราเข้ามาในร้านกันแล้วนะฮะกับร้านรสทิพย์ยอดผักบ้านหม้อเออก็อาหารเรามาแล้วนี่ให้ดูกันทีละอย่างเลย ร้านนี้เขาชื่อร้านรสทิพย์ยอดผักนะก็ต้องขายร้านหน้าถูกไหมขอชิมก่อนเลย คุณมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆผมอยากให้ดูเนี่ยหมูเขานะ น่าจะนุ่มเลยแหละ นุ่มมากด้วย เท่าที่ดูนะ ตอนนี้เอาแบบส้อมมือสะกิดอะเด้งๆเลย นุ่ม เป็นหมูหมักมา หวานอร่อย ขอชิมน้ำก่อน รสหวานมัน ความข้น ดูความข้นของน้ำ ดูความข้นของน้ำ กำลังดีนะ ไม่ ไม่เหนียวเกินไป ไม่เหลวเกินไปนะครับนะ รสชาติกำลังดีเลย ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอะ อร่อย ปกติผม ผมจะเป็น เขาเรียกว่า เป็นสัตว์กินเนื้อ แต่วันนี้ ขอลองเป็นสัตว์กินพืชนิดนึง ปกติผมไม่ค่อยกินผักหรอก อืม ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันกรอบ ผักเขาอ่อน อร่อยเลย ไม่ขม ไม่ขม นะ มีใส่ไข่ด้วยเนี่ย มาเส้น มาที่เส้น ที่เส้น ให้ดูความแบบ เหนียวนุ่ม ดูก่อนว่าจะเหนียวนุ่มจริงเปล่า อืม ร้อน ตอนนี้ร้อน มีกลิ่นทั่วกระทะ มีกลิ่นทั่วกระทะ เส้นนุ่ม กินง่าย เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี ทำไม ทำไมต้องสโลแกนนี้ เด็ก แต่เด็กกินได้เลย อันนี้อร่อยเลย ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่แบบว่ามีลูกเล็กๆก็ เอาลูกมาทานได้เลย อันเนี้ย เมนูนี้อร่อยเลย ขอดูเมนูต่อไป นี่อันนี้ ให้ดูใกล้ๆกันเลย ว้าว อันนี้เป็นเมนูที่ผมเคยมาทานแล้ว เขาเรียกว่าข้าวผัดต้นหอมหมูกรอบนะครับ เนี่ย แล้วอยากให้ดูหมูกรอบ เนี่ย เราสั่งมาหมูกรอบหมดเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ สังเกตหนัง เขาจะไม่พองแบบไม่พองมากอ่ะ เพราะว่า ร้านเนี้ยเขาใช้การอบนะ การอบการย่าง เขาไม่ได้เอาไปทอด เหมือนหมูกรอบทุกวันนี้ที่ทำทำกัน เขาจะใช้เป็นเตา เขาเรียกว่าเตาอพอลโล เดี๋ยวผมให้ทีมงานอ่ะ ไปเก็บภาพเตาอพอลโลว่าหน้าตาเป็นไง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ผมบอกว่าวิธีการเนี้ย เขาจะใช้เขาเรียกว่าความร้อนแบบ ความร้อนต่ำ แต่ใช้เวลาในการอบนาน ในการย่างนาน นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆกับการอบรมควันด้วย เพราะฉะนั้นมันในในบางส่วนเนี่ย อ่ะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู ขอบขอบเนี่ย มันจะเป็นสีชมพู เนี่ย ตรงตรงบริเวณที่ส้อมจิ้มอยู่เนี่ย มันจะเป็นสีชมพูเห็นไหม อ่า ไม่รู้กล้องโฟกัสเปล่า นะ มันเป็นสีชมพู ตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันไม่สุก แต่มันคือการ smoke ring ก็คือ ก็คือเหมือนการลมควัน เหมือนคุณกินเบคอนอย่างนั้นอะ คือสุกมาแล้วนะครับนะ ให้ดูก่อนชิ้นนี้นะ แล้ว เข้าปาก แล้วเดี๋ยวฟังเสียง ไม่รู้ว่าได้ยินเปล่าแต่มัน มันดีรสชาติเขาจะแบบเค็มๆมีความกรอบ กรอบเลยหนังกรอบเนื้อนุ่ม อร่อยเค็มๆเล็กๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย ข้าวมาดูข้าวอันนี้มาดูข้าว อันเนี้ยข้าวร่วนดีนะครับแห้งดีไม่แฉะนะ ชิมก่อน ข้าวจะออกรสหวานนำเล็กๆข้าวนุ่ม ไม่แข็ง ผัดมามีกลิ่นหอมกระทะเลยทุกวันนี้หา หาเจ้าที่ทำข้าวผัด หอมๆได้ขนาดเนี้ยยากยากละจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้แต่ถ้าใคร อยากจะปรุงอยากจะบีบมะนาวอยากจะใส่น้ำปลาอีกก็แล้วแต่ความชอบของคนแต่ผมอาจจะเป็นคนแบบชอบกินเค็มนิดนึงผมอาจจะเติมน้ำปลาอะไรเงี้ยนะครับ แต่หมูกรอบเนี่ย ที่เราชิมชิมกันอยู่เนี่ย เนี่ยอันนี้ผมก็สั่งมาแบบเป็นจานนะ ก็จะมีน้ำจิ้มอันนี้มาให้ อันนี้ออกเปรี้ยวๆส่วนตอนนี้ อันนี้จะเป็น น้ำเหมือนกับน้ำราดหมูแดงหมูกรอบอ่ะ
อ้าวคำแม่ไม่ต้องเมนูนี่มีแต่คำแม่ อ่า มาเรื่อง
หวานเข้มข้น หวานเข้มข้นอร่อย หอมมากด้วยเราจะหาตรงไหนมาติเขาอ่ะ คือมันหาจุดติไม่ได้เลยหมูกรอบของที่เนี่ยสมแล้วที่จะเป็น เอ่อหมูกรอบที่ต้องมากินก่อนตายจริงๆร้านนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ ไกลขนาดไหนคุณจะอยู่บางนาคุณจะอยู่ อยู่บางแคแต่ไม่ได้ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก
โอ้โห่ มาละคุ้มมาละคุ้มผมบอกเลย นะครับมาแล้วมาดู หมูข้าวหมูแดงอันนี้เป็นฝั่งฝั่งหมูแดงหมูกรอบ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการย่างเหมือนกันนะ เป็นการอบย่าง ที่เนี่ย เขาก็อ่ะอันนี้ชิ้นชิ้นนี้อาจจะบางหน่อยแต่ชิ้นอื่นๆก็จะแบบ หั่นมากำลังดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะผมให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวกัน เนี่ยหั่นมากำลังดีไม่ไม่หนาไม่บางเกินไปปกติผมจะเป็นคนเรื่องมากคือกินแต่หมูกรอบไม่กินหมูแดง เพราะว่าผมไปกินที่อื่นแล้ว มันจะแห้งๆแล้วก็แบบ ทาสีมาอย่างเดียวอ่ะนึกออกใช่ไหมหลายๆคนเคยเห็น หมูแดงที่นี่นุ่ม จุดเด่นคือนุ่ม
ใช่ไหม
และมีความเด้งแอบมีติดมันเล็กๆไม่ทำให้ฝืดคอเกินไป
ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบสองใหญ่อิ้วหมี่อิ้วหมี่กรอบ
กลิ่นย่างหอมขึ้นเลย กลิ่นอบอ่ะที่เขาอบมา ในเตาเขาโหลดขอลองข้าวหน่อยนะ ข้าวนุ่มไม่แข็ง นะครับ แต่ก็ยังเป็นเม็ดดี กินกับน้ำ น้ำที่เขาให้มา ซึ่งรสเขาจะเข้มนิดนึง จะเป็นหวาน ถ้าใครไม่ชอบแบบใครที่เขาบอกว่า ไม่ชอบกินข้าวหมูแดงหมูกรอบที่น้ำราดหวานๆ ที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณ แต่ถ้าหวานหวานมา มันเข้มข้น มันหวานแต่มันอร่อยอ่ะ หวานเค็มกำลังดีเลย คือโดยรวมอ่ะ ทุกเมนู วันนี้มันอยู่ที่ประมาณราคาหกสิบเจ็ดสิบอะไรพวกนี้ต่อจานต่อที่หนึ่งอ่ะ ไม่แพงหรอก ทุกคนจับต้องได้ กินได้ คุณมาคนเดียวคุณก็สั่งอันนี้ได้หนึ่งจาน คุณมานี้คุณก็สั่งได้หนึ่งจาน กินแบบอร่อยอร่อย มันคุ้มค่ากับการที่คุณจะมาไกลๆแล้วมากินร้านเนี้ย ผมบอกเลย แล้วที่สำคัญเมื่อกี้ผมแอบแอบคุยกับเฮียเขาไว้ เล็กๆถามเฮียอ่ะจริงๆผมมาหลักร้านเนี้ยหลายรอบแล้ว แต่ผมลืมว่าร้านนี้เขาเปิดกี่ปีก็เลยถามเฮีย ร้านเนี้ยเขาเปิดมากี่ปีแล้ว เฮียบอกปีนี้เก้าสิบแปดแล้วอีกสองปีครบหนึ่งร้อยปี ไม่เก๋าจริงอยู่ไม่ได้นะฮะร้อยปีเนี่ยร้านแบบเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมากินถือว่าเป็นหนึ่งร้านที่แนะนำ โดยเฉพาะเรื่องหมูกรอบต้องมาต้องมาและเรื่องข้าวผัด คือต่อให้เป็นร้านราดหน้าแต่ข้าวผัดโดดเด่นด้วยมาเถอะอร่อยยอดฝีมือการผัดข้าวผัดอยู่ที่นี่คุณมาลองกันได้เลยร้านชื่อร้านรสทิพย์ยอดผักบ้านหม้อเปิดทุกวัน กี่โมงนะลืมถามเฮียไปละเฮียครับ เวลาเปิดปิดขออีกรอบแปดโมงเหรอ
แปดโมงครึ่งถึงสิบหกจุดสามศูนย์น
แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งรีบมาแต่ที่บอกรีบมาคือควรมาก่อนเที่ยงเพราะเดี๋ยวหมูกรอบหมดนะจ๊ะ ส่วนใครที่ดู อี พี นี้แล้วอยากรู้ อี พี หน้าจะไปแนะนำที่ไหน คอยติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีก ส่วน ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิด ติดตามกันแล้วเยอะๆเรามีรายได้เราจะได้หาเงินตรงนี้ไปกินร้านอื่นๆอีกแนะนำพวกคุณอีกมีร้านลับๆร้านดังๆร้านในตำนานอีกเยอะแยะมากมายวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับ